slope เอียงไปเอียงมาอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเอียงออก เอ้ยไม่ใช่ดิถ้า ไม่ได้คือยังไงมันก็ต้องโดน มันจะมีอยู่จุดหนึ่งก่อนที่จะถึงปั๊มปตท.ถ้าเราเริ่มต้นเดินทางมาจากถนนนวมินทร์เลยถนนนวมินทร์นี่ผมเรียกสุขาภิบาล1นะ ถ้าเกิดใครเรียกว่าสุขาภิบาล1เหมือนผมเนี่ยแปลว่าเราอายุใกล้กันนะครับ ประมาณว่า ยังเป็นถนนที่มีคูน้ำอยู่ข้างๆอ่ะเอางี้ดีกว่าเป็นถนนดำเขาเรียกสุขา1สุขา2นี่ปัจจุบันนี่ก็เป็นถนน ที่เชื่อมไปจากกิโล8ไป อันนั้นสุขา1สินั่นสุขา1สุขา2เนี่ยเชื่อมจาก จากมีนบุรีไปบางกะปินะครับแล้วก็สุขา3ก็ ข้ามฝั่งคลองแสนแสบไป จากรามคำแหงก็วิ่งตามคลองแสนแสบมาเลยแล้วก็มาทะลุตลาดมีนได้นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ ตลาดมีนนะครับ <coughs> ขออภัย มีนบุรีนะครับไม่ใช่มินบุรีมีนบุรีมีนที่แปลว่าปลาแปลว่าปลาบุรีก็คือเมืองของปลาสมัยก่อนเป็นเมืองปลา ผมโชคดีอย่างหนึ่งผมมีนโยบายทำงานที่บ้านครับ มีประชุมหรือต้องดูสายงานถึงออกจากบ้านครับ 4-5 ปีแล้วไม่ต้องเจอรถติดเช้าเย็นโอ้นี่ขอบพระคุณคุณเอกมากเลยเพราะว่าถ้าบริษัทไหน สามารถทำอย่างนี้ได้เนี่ยนะครับมันจะช่วยลดปริมาณการจราจรในท้องถนนได้เพราะว่างานบางอย่างมันบางทีไม่จำเป็นต้องเดินทางก็ไม่ต้องเดินทางหรอกใช่ไหมฮะ มันน่าจะเป็นผลมาจากโควิดด้วยหรือเปล่าทำให้เราใช้เทคโนโลยีกันมากขึ้นเดี๋ยวนี้บางทีผมก็ไม่เข้าใจนะครับบางทีหน่วยราชการเนี่ย เข้าไปในหน่วยราชการก่อนตอนเช้า แล้วก็ประชุม ออนไลน์กันมันอยู่บ้านก็ได้ดีกว่า <laughs> แต่เนื่องจากมันมีกฎระเบียบว่ามันต้องไปสกรีนม่านตาโอ้โหไอ้นี่แหละมันทำให้คนมันไปไหนไม่ได้เลยสมัยก่อนนี่ยังสมัยผมอยู่อสมทเนี่ยเนื่องจากว่างานข่าวมันต้องบริโภคมันต้องทำงานตลอด24ชั่วโมง มันจะไปเอากฎระเบียบของอสมทมาใช้อย่างเคร่งครัดเนี่ยมันไม่ได้คุณผู้ชมครับเพราะไม่งั้นนะผมเบิกโอทีไตหายนะบอก <laughs> นึกออกไหมฮะ ตามระเบียบเนี่ย ผมต้องเข้าทำงานตั้งแต่9 โมงเช้าจนถึง 4 โมงครึ่งหรือ5 โมงเย็นเนี่ยประมาณนี้นะครับเอายกตัวอย่างประสบการณ์ตัวเองนะฮะพอเป็นอย่างนี้ปั๊บแปลว่าอะไร ผมต้องเข้ามาจัดรายการ6 โมงเช้าแปลว่าผมต้องเข้าทำงานตั้งแต่ตี 5ตี 5นะครับ ตี 5ถึง6 โมง6 โมงถึง7 โมง7 โมงถึง8 โมง8 โมงถึง9 โมง4 ชั่วโมง3 เท่า 4 ชั่วโมง3 เท่านี่ยังไม่รวมอีกว่าหลัง5 โมงเย็นไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับผมต้อง อยู่เวรไปจนถึงตี 2สมมตินะเอาวันที่หนักที่สุดเลยนะอยู่ถึงตี 2คิดดูแล้วกัน6 โมง1 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่ม เที่ยงคืน ตี 1ตี 2ปาเข้าไป9 ชั่วโมง3 เท่าครับคุณผู้ชมครับ เราคิดดูนะครับวันวันหนึ่งผมได้เงินเท่าไหร่แต่ละวันแต่ละวันแต่ละวัน แต่ไม่ได้รวยอย่างนั้นหรอกครับเพราะว่าค่าโอทีมันไม่ได้มากมาย <laughs> มันนิดเดียวเองอันนี้เล่าให้ฟังนะครับย้อนรำลึกถึงความหลังพอนึกถึงช่วงโควิดซึ่งผมเองเนี่ยตอนนั้นก็ไม่สบายอยู่ก็นอนจัดรายการอยู่ที่บ้านถ้าเกิดว่าใคร ไม่สังเกตนี่จะไม่รู้เลยว่าผม ป่วยอยู่นะครับเพราะ ยังปากดีอยู่คำว่าปากดีคืออะไรคือก็ยังจัดรายการปกตินั่นแหละครับคนที่ไม่รู้เนี่ยก็จะไม่รู้ เพราะมันไม่ได้เห็นหน้าไงนึกออกไหมฮะมันเห็นฟังแต่เสียงอย่างเดียวเลยนึกว่าโอ้โหไอ้หมอนี่มัน สนองนโยบายรัฐบาลดีมากเลยเขาให้อยู่บ้านจัดรายการมันก็อยู่บ้านจัดรายการไม่ไปไหนอะไรทั้งสิ้นจริงๆไม่ใช่หรอกผมไปไม่ได้ <laughs> ผมไปไม่ไหวเพราะผมเดินไม่ได้นะครับพอเดินไม่ได้เสร็จปั๊บเนี่ยก็เลยจัดรายการทางวิทยุจนมันผิดสังเกตว่าเอ๊ะทำไมมันจัดรายการวิทยุนานจังเลยวะเขาขอความร่วมมือเดือนเดียวไอ้นี่ล่อไป2 เดือนแล้วมันยังไม่กลับมาจัดเลย จนเริ่มมีการถามไถ่กันก็เลยสารภาพว่ามันเดินไม่ไหวจริงๆ พอเริ่มจะเดินได้ก็ไปเลยทำงานเลยนะครับ เอาละครับเมื่อกี้มีคุณผู้ชมบอกว่าเมื่อคืนนี้ก็มีส่งท้ายกันใช่ไหมฮะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเพราะว่ามันมีประเด็นที่น่าพูดคุยแล้วก็น่าพบปะอยู่ 2-3 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกเนี่ยคือสิ่งที่ เราเห็นภาพบนเวที ในการนำเสนอนะครับในการ present แล้วกันในการแถลงข่าวเอาง่ายๆ 2ก็คือเรื่องของบุคลิกของภูมิธรรมแล้วก็3ผมตั้งคำถามอย่างนี้ว่าไอ้ลักษณะการเจรจาแบบนี้มันทำได้โดยรัฐธรรมนูญหรือเปล่า ซึ่งผมยังคิดว่าผมมีอะไรยังข้องใจยังข้องตาข้องใจอยู่นะครับว่ามันง่ายเกินไปหรือเปล่าว่าในการไปเจรจาครั้งเดียวจบครั้งแรกเนี่ยมันควรจะเป็นการเจรจา เพื่อกำหนดกรอบอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นถ้าเกิดคุณจะเจรจาหยุดยิงปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วมันจะยังไงอะ ยิงกันมาท่ามกลางความรู้สึกของชาวบ้านที่เขาไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันรายละเอียดนะครับแล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งคือเหตุ